สวัสดีครับ ผมมีพระแท้ราคาเบาๆมาแบ่งปันพี่ๆกันนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับ ด้านหลังจะเป็นสมเด็จพระเอกาทศรถนะครับ รูปแบบเหรียญก็จะเป็นพิมพ์ทรงกลมนะครับ เนื้อทองแดงสภาพสวย แกะบล็อกคมชัดลึกนะครับ ต่อโค้ดด้านซ้ายของเหรียญ สวยมากเลยครับพี่ๆ ผิวนี่แดงๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ สวยเดิม องค์นี้พี่ๆท่านใดสนใจผมเปิดไว้ 180 นะครับ รับประกันพระแท้ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็พระรุ่นใหม่ๆที่นำมาแบ่งปันพี่ๆกันนะครับ สวัสดีครับ